ก็สวัสดีนะครับผม LINE เรนเจอร์ to the game ก็หลังจากที่อัปเดตเรียบร้อยนะครับ ก็เห็นว่า สิบเอ็ด โมงนะ แต่ตอนที่ผมอัดนี่ก็ประมาณ สิบเอ็ด โมงครึ่งนะครับผมก็ เกือบเที่ยงละไง Darknet อะตัวนี้โอ้โห hyper แต่ถ้าขึ้น เก้า ดาวนี่สีทอง ขอบสีทองนะนี่ขอบไม่เป็นขอบ hyper ก็เฮ้ย โคโลโบมาแล้ว เอากดลุยเลยเหรอ ลุยเลยคืออะไรอ่ะ เอาแล้วไง ร้อยสี่สิบแปดตัว เดี๋ยวเราออกไปหน้าจอกัน โคเรน เอ้ย โคลาโบเรนเจอร์ สี่ชนิด สะสม พัด อ๋อ แล้วนี้สะสมพัดนะ แต่ว่าผมเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็ เมื่อกี้ออกเกมไปนะ ก็ทำภารกิจประจำวันเรียบร้อยนะครับ ส่วนค้อนนี่คืออะไร เอาไว้ทำอะไร ก็สะสมพัดก่อนนะครับผม ก็ดู YouTube ไปด้วยนะ เขาเปิดได้กัน ปึ๊บ นี่ไงมาอีกหกตัว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไอดีเริ่มต้นใหม่กับ LINE เรนเจอร์ อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม เปิดกล่อง พัดของอควา พัดของอควาทั้งหมด สี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ คงจะมีแจกมาเรื่อยๆนะ แจกกบไฮปง hyper ด้วย ก็อันนี้เข้ามารับนะครับ บานินนะ เดี๋ยวโฆษณาผมค่อยไปดู พื้บ เราก็จะ เอาตัวบานินไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาอัพนะครับผม ผมหลงวันนะ ผมนึกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า แต่ว่าวันนี้วันที่สามสิบนะ อาการหนักนะ <laughs> อ๋อ มันมีตัวเล็กๆด้วยเนี่ย ไป ทำใจ ก็หลักๆก็คงเปิด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตัวเลยนะครับแม่ นี่ ถ้าอยากได้ผมก็คงอยากได้สองตัวนี้ก่อนนะ ก็สูตรเปิดก็ไม่มีนะครับ เปิดเลย อยากได้ก็เปิด ร้อยหกสิบเอ็ด อืมครูฝึกทหาร ยี่สิบใช่ปะสิบ สอง ทั้งหมดสามสิบสองรอบนะเท่าที่ผมคำนวณดู เหลือสามสิบเอ็ดละ อือหือ เฮ้ย เจ็ดดาวรัวๆ อือหือ สมพรปาก เจ็ดดาวรัวๆมาเถอะแปดดาว โคโลโบมา อืม หายไปยี่สิบตัวแล้ว หายไปยี่สิบตัวแล้วนะ อืม <laughs> อย่าบอกนะ สักตัว มา นับหนึ่ง โอ้โห มันได้แต่ เจ็ดดาวเหรอ โอ้ย ไม่ใช่ แปดดาวไม่ใช่แบบนี้ <laughs> แปดดาวหน้าตู้เถอะ ไอดีเริ่มต้นใหม่กับ LINE เรนเจอร์ นี่ไง เริ่มต้นใหม่กับ LINE เรนเจอร์ คือผมไม่อยากใช้เพชรเปิดนะ ผมอยากใช้เพชรเปิดเกียร์มากกว่านะ ก็ คิดว่า จะใช้ตั๋วเปิดวันนี้นะ เฮ้ยไม่อยากหัวร้อนเลย ก็เดี๋ยวจะเปิดตั๋วให้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าตั๋วไม่ได้ก็คงต้องใช้เพชรนะฮะ โอ้โห ไม่ได้อยากได้ตัวนี้ โอ้ย เออ สุ่ม ทั้งหมด เจ็ดครั้งนะ เจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด อืม เป็นไปได้นะ เจ็ดครั้ง ไล่ ผมเริ่มหัวร้อนละเดี๋ยวผมจะข้ามข้ามไปดีกว่า เริ่มร้อนละ อุ้ย <laughs> สูตรนี้ไม่น่าดี โอ้โห <laughs> สูตรข้ามนี้หนัก โอ้มาทำไม โอ้ย เหลืออะไร เหลืออีก สิบห้ารอบ ใช่ปะเหลืออีกสิบหกรอบปะ สิบหกรอบ อืม เซ็งเลย โอ้โหหนักกว่าเดิม ผมว่าผมคงไม่มีดวงกับโคโลโบนี้แล้ว <laughs> หรือว่า สิ่งที่ผมสุ่มอยู่นี่มัน ต้องใช้ดวงจัด โอ้โหเราอุตส่าห์ฝ่าฟันมาเป็นเดือนนะ โอ้โห เฮ้ยผมไม่อยากเลิกเล่นไอดีนี้เลย เฮ้ย กว่าจะมา กว่าจะมานับหนึ่ง โอ้โห อยากนับสองแล้ว โห ก็ยี่สิบกว่ารอบเลยนะ ผมได้ โอ้โห ถือว่า ก็ไม่เท่าไหร่นะ โอ้โห เซ็งเลย อืม ไม่อยากใช้เพจเปิดแต่ก็นะ แต่ก็มาเถอะ โอ้โห มาอะไรทั้งสุด แล้วประเด็นคือไฮเเป็นร่างสุดยอดด้วยไง ไม่ใช่ร่าง hyper อะแบบ มาทีสองตัวเลยอะ ผมก็ไม่ได้ชอบตัวแบบ ตัวพวกนี้ด้วยนะ โอ้โห เซ็งเลยอะ แทนที่จะมาแบบหน้าตู้นะ โอ้โห เสียดายนะ ไม่ใช่อะไรหรอก มันเสียดายร่างด้วยแหละ ถ้ามาแบบ หน้าตู้มันเราจะได้ปั้นง่ายไง เริ่มร้อนเริ่มร้อน เริ่มอุ่นๆ ก็ตอนนี้ขาดอีกสามตัวหน้าตู้เลยนะ ถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะบิดลูกโป่ง มาเถอะ โอ้ ตัวที่แบบไม่ได้แบบจะเก็บอะไรเงี้ย ไม่ได้จะเล่นนะ <laughs> ตัวที่ไม่เล่นมาเฉย นี่คงได้เจ็ดดาวแล้วนะ นั่นไง ตามสูตร พอได้แปดดาวแล้วก็ได้เจ็ดดาว แล้วตัวนี้ก็คงเป็นเจ็ดดาว เดี๋ยวไปหาครบโคโลโบมาเล่นดีกว่า โอ้โห ก็เอาเป็นว่าสุ่มตรงนี้เจ็ดรอบนะ ไม่ต้องคิดเยอะไปเราจะทำให้มันครบโบให้ได้ ต้องอดทนจัด ร้อยหกสิบตั๋ว โอ้โห มาทำไม ชัดเจน นับสอง นับสอง โอ้โห มาแต่แบบ มาแต่แบบ <laughs> โอ้โห ดังเน็ต ดังเน็ตมาสองแล้วอ่ะ ดักเน็ตมาสอง ไม่ใช่ว่าเปิดแต่ การันตีเรนเจอร์หนึ่งตัวก็เป็นดักเน็ตนะ <laughs> หาแตกเลย ไอดีนี้ ไอดีนี้โอ้หาโอ้โห มาทำ เอ้ย คาซึมะ มาสองแล้วอ่ะ อันนี้เรานับสามแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมดูตรงนี้อีกทีนะครับ สามแล้วนะ อีก อีกสี่นะครับ ถือว่าทรงมันไม่ได้เลยอะ ทรงมันไม่ใช่อ่ะ แบบเนี้ย สองตัวหน้าตู้นะ ขาดอีกสอง ไปลุยต่อ สี่นับสี่ละ รีบครบรีบจบ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ขอกำลัง โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้หนัก หนัก โอ้อลิสมา เดี๋ยวสามรอบสุดท้าย ไม่อยากลุ้นแล้ว ไม่อยากลุ้นแล้ว โอ้โห เจ้าแม่ อืม เจ้าแม่หนักเลย สองรอบสุดท้าย คือผมอยากครบวันแรกอะแล้วมันจะได้จบไง เราจะได้แบบ ไม่ต้องไปซงไปซื้อไอดีอะไรเงี้ย ไม่ต้องซื้อไอดี โอ้โหนางเน็ต สองตัว ทรงมันอารมณ์เหมือนแบบว่า ถ้าสมมุติว่า <laughs> ไปเปิดการันตีแล้วมันได้แบบ โอ้โห แต่ละตัว โอ้ย คือชอบแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาสามตัวก็ได้ มาอีกรอบ สุดท้ายละ ไม่ได้ก็ช่างมันนะ ไม่ได้ก็ต้องได้ อันนี้แหละ โอ้โห โมส โอ้โห กัปตัน กัปตันมาทำไม โอ้โห ทาสีหนักกว่าเดิมอีก จบละ ถอยกบดีกว่า ข้ามไปเลย จบ โอ้โห ไม่น่ากดข้ามเลย โอ้โห <laughs> กดข้ามหนักกว่าเดิม ไฮเปอร์สองเอ้ย ไม่ใช่ไฮเปอร์ดิ เอ่อ อุลต้านะ อุลต้า นางอุลต้า อุลต้าสอง ก็พอได้พอได้ ก็หลักๆก็คงปั้นดักเน็ตแหละดูจากทรง เฮ้ยหรือว่าได้ตัวเดียววะเมื่อกี้ เฮ้ยสอง เฮ้ยสาม สี่ เฮ้ยได้สี่ เฮ้ยเรามาดีตรงนี้เฉย <laughs> สุ่มเกลือเพื่อมาได้กบตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ ขอใครก็ได้ <laughs> ที่ไม่ใช่ ขอเมงูมินกับอาควาใช่ปะ โอเคไป ไอ้ซ่า โคตรเศร้า โอ้ยเอาไงดีเนี่ย เกียร์เหรอเกียร์ต้องมีสามพันใช่ไหม เกียร์ต้องมีสามพันนะ เออ ตอนนี้ผมรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เปิดได้แต่หน้าเปิดได้แค่สองตัวนะ แล้วเวลามีอีกตั้งเดือนหนึ่งไง ผมกลัวว่ามันจะไม่ได้เฉย ได้สองตัวซ้ำๆด้วยได้คู่ที่ชอบอีกอ่ะเออ ได้คู่ที่ชอบ ก็ลองกดรับดูนะครับไม่รู้ได้เท่าไหร่ คงไม่ได้เยอะเอาร้อยสี่สิบห้านะ ผมว่าผมเปิดอันนี้ดีกว่า เปิดกาชาดีกว่าไหม ให้มันจบๆไปอืม ไปเราจะเอาครบวันนี้ตอนนี้อะไรเงี้ย ไม่รอ ไม่รอแล้วรีบ ผลของการ รีบ มักจะเป็นแบบนี้ แบบนี้อู้อะไร <laughs> ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้เดี๋ยวไปปั้นฟรีเอาโอ้ย นี่ไงผลของคน ผู้กล้าโชคมักมักเกิดกับผู้กล้าเออมาดิ ข้ามเลยเพชรเราเหลือ กดข้ามไป เฮ้ยโอ้ แคปไม่ทัน อาความานับหนึ่ง ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว เด็กเด็กเกียร์อุปกรณ์ คงเน่ามากอะดูจากทรงเพราะว่า <laughs> เอาเพชรมาเปิดตรงนี้หมด แล้วผมไปกดผิดนะ stage หลัก นับสี่ นับสามตัวหน้าตู้ขาดอีกหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บไป สามสามเก้าอ๋อแสดงว่าผมขาดอีก เอ้ยผมจะสุ่มได้อีกสามรอบใช่ไหมสองรอบนะ ปึ๊บ มา โอ้โหหนัก หนัก หนัก โคตรหนักเลย โอ้โห อีกสองรอบ ชื่ออะไรนะเมงูมินใช่ไหมมาเถอะ มาเถอะขอร้อง <laughs> ขอร้อง ขอร้องโอ้โหอลิสอลิสยังไม่ถึง โอ้โหดำน้ำ โอ้ย หนัก บอกเลยว่าหนัก สมบัติอาจารย์ไม่รู้กี่รอบ ใช้เพชรไปเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โหฟักทอง ฟักทองเพิ่งจบไป ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็คงเก็บเพชรมาเปิดต่อนะ เพราะเราไม่ท้ออีกสามรอบใช่ไหม สามสามสิบหกใช้ไปสามพันหกร้อยเพชรนะครับ ก็ยังอีกสามรอบนะก็จะได้การันตีอีกตัวแต่ก็ดูจากทรงแล้วก็คงเป็น ตัวอื่นอะ <laughs> ที่ไม่ใช่เมงูมิน <laughs> ก็ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ อาจจะเตรียมตัวปั้นคืนนี้ต่อนะครับรอบัฟเอ่อผสมเรนเจอร์สองเท่านะแล้วเดี๋ยวค่อยผสมเรนเจอร์นะครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวไปฟาร์มตรงนี้ต่อนะนี่นะ เตรียมทำ พี ร้อย โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ